เข้าใจแล้วครับ ผมจะเปลี่ยนบทสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยยาวประมาณ 1,200 คำพร้อมฮุก 30 วินาทีเร็วๆ และ intro ช่อง GearHub โดยไม่ใส่หัวข้อเหมือนที่คุณขอไว้ ในโลกที่อำนาจทางอากาศไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยตัดสินผลการรบ แต่ยังเป็นตัวกำหนดทิศทางการเมืองโลก ทุกเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 มีค่ามากกว่ากำลังรบ มันคือสัญลักษณ์ของพันธมิตรเทคโนโลยีล้ำสมัยและการลงทุนมหาศาลวันนี้เราจะพาคุณไปสู่เหตุการณ์สำคัญของประเทศเบลเยียม เมื่อปี 2025 ได้มีการจัดพิธีส่งมอบเครื่องบิน F-35A ลำแรกในรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกาพิธีที่เปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพอากาศเบลเยียมอย่างสิ้นเชิง จับตาให้ดีเพราะในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้คุณจะได้เห็นทั้งรายละเอียดของงาน ราคาอันน่าทึ่งและผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ต่อยุโรปที่อาจทำให้คุณคาดไม่ถึง ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณสำรวจเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำที่สุด เครื่องบินขับไล่ยุคใหม่และรถถังที่กำหนดสนามรบแห่งอนาคต ถ้าคุณชื่นชอบพลังทางทหารและนวัตกรรมเชิงกลยุทธ์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยเพราะที่นี่คุณจะได้รับการวิเคราะห์เชิงลึกและข้อมูลที่คุณไม่อาจหาได้ง่ายๆที่อื่น พิธีในปี 2025 ที่รัฐแอริโซนาภายในโรงงานของล็อกฮีดมาตินมีทั้งตัวแทนรัฐบาลเบลเยียมนายทหารระดับสูงและผู้บริหารบริษัทเข้าร่วมอย่างคับคั่งสำหรับใครบางคนมันอาจเป็นแค่พิธีรับมอบเครื่องบินใหม่ แต่ในความจริงมันคือผลลัพธ์ขององค์การวางแผนหลายปี การถกเถียงทางการเมืองและการลงทุนมหาศาลที่ตัดสินใจพาเบลเยียมเข้าสู่ยุคใหม่ของอำนาจทางอากาศ เบลเยียมสั่งซื้อ F-35A จำนวน 34 ลำเพื่อทดแทนฝูงบิน F-16AM ที่ประจำการมาตั้งแต่ทศวรรษ 1970 การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องแข่งขันกับยูโรไฟเตอร์ไทยูนและดัสซอลราเฟลแต่สุดท้ายในปี 2018 รัฐบาลได้เลือก F-35A เพราะคุณสมบัติการล่องหนที่เหนือกว่า การเชื่อมต่อระบบของ NATO และความเข้ากันได้กับพันธมิตรสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษอิตาลี และเนเธอร์แลนด์ พิธีในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การส่งมอบเชิงสัญลักษณ์ แต่มันยังสะท้อนถึงการเชื่อมโยงระดับโลกของโครงการ F-35 นักบินและเจ้าหน้าที่เทคนิคของเบลเยียมได้รับการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นในสหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมพร้อมทั้งการบินและการซ่อมบำรุงในยุโรป นี่จึงไม่ใช่การซื้อเครื่องบินเพียงอย่างเดียว แต่คือแพ็กเกจขององค์การถ่ายโอนเทคโนโลยีและการบูรณาการทางทหาร ในแง่ของราคา F-35A 1 ลำมีมูลค่าประมาณ 89 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เมื่อรวมค่าโครงสร้างสนับสนุน อะไหล่การฝึกอบรมและระบบซ่อมบำรุงทั้งโครงการแล้ว มูลค่าจะพุ่งเกิน 4,000 ล้านดอลลาร์ และนี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการตลอดอายุการใช้งาน ที่อาจสูงกว่าราคาซื้อหลายเท่า เพราะเครื่องบินรุ่นนี้ต้องการระบบซ่อมบำรุงที่ซับซ้อนและบุคลากรผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก สำหรับ Lockheed Martin พวกเขาเน้นย้ำว่า F-35 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ แต่มันคือศูนย์กลางของเครือข่ายการรบ มันสามารถเก็บข้อมูลประมวลผลและแชร์ให้กับเครื่องบินลำอื่น ดาวเทียมระบบภาคพื้นดินและเรือรบในเวลาเดียวกันทำให้ F-35 ทำหน้าที่เหมือนศูนย์บัญชาการลอยฟ้า เหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่ข้อมูลข่าวกรองสำคัญพอๆกับอาวุธ รัฐบาลเบลเยียมก็ประกาศชัดว่าการซื้อ F-35 คือการลงทุนเพื่ออนาคตไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องน่านฟ้าแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งขององค์การปฏิบัติการร่วมกับ NATO ในภารกิจระหว่างประเทศเช่นการลาดตระเวนในทะเลบอลติกและการสกัดกั้นเครื่องบินต่างชาติ การมี F-35 จะทำให้เบลเยียมสามารถมีบทบาทเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่กว่าเดิม อย่างไรก็ตามภายในประเทศยังมีเสียงวิจารณ์มากมาย บางคนมองว่าการใช้เงินมหาศาลนี้ควรถูกนำไปใช้ในด้านสาธารณสุข การศึกษาหรือโครงสร้างพื้นฐานแต่ผู้สนับสนุนโครงการย้ำว่าการลงทุนนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อความมั่นคง ยังสร้างงานเสริมอุตสาหกรรมและเปิดโอกาสให้เบลเยียมเข้าร่วมในห่วงโซ่การผลิตโลกของ F-35 ผลกระทบระดับภูมิภาคก็มีความสำคัญเช่นกัน เมื่อเบลเยียมเข้าประจำการ F-35 ก็จะเสริมกำลังร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีเครื่องรุ่นเดียวกัน เช่นเนเธอร์แลนด์และอิตาลีทำให้ยุโรปตะวันตกมีเครือข่ายการป้องกันภัยทางอากาศที่แน่นแฟ้นขึ้น พิธีส่งมอบในปี 2025 เป็นเพียงก้าวแรกเครื่องบินลำต่อไปจะทยอยส่งมอบไปจนถึงสิ้นทศวรรษ นักบินเบลเยียมจะยังคงฝึกที่สหรัฐอเมริกา ก่อนนำเครื่องกลับไปยุโรปและบรรจุเข้าประจำการเต็มรูปแบบ ในเชิงสัญลักษณ์การมีเจ้าหน้าที่ NATO ร่วมงานยืนยันว่า F-35 ไม่ได้เป็นแค่การซื้อขายแต่คือการยืนยันพันธมิตรทางทหารที่เหนียวแน่นระหว่างยุโรปและสหรัฐอเมริกา สำหรับ Lockheed Martin นี่คือการพิสูจน์ว่าโครงการยังเดินหน้าต่อไปได้ แม้จะเคยถูกวิจารณ์เรื่องค่าใช้จ่ายและความล่าช้าในอดีต แม้ราคาจะสูงแต่ประเทศต่างๆ ก็ยังเลือก F-35 เพราะไม่มีคู่แข่งใดที่รวมคุณสมบัติการล่องหน เซ็นเซอร์ล้ำสมัยอำนาจการรบและความสามารถเชื่อมต่อในเครือข่ายเหมือนกันยูโรไฟเตอร์หรือราเฟลก็เป็นเครื่องบินชั้นยอดแต่ยังคงอยู่ในเจเนอเรชันก่อนหน้า ความท้าทายของเบลเยียมต่อจากนี้คือการบริหารต้นทุนการใช้งาน เพื่อให้เครื่องบินพร้อมรบโดยไม่เป็นภาระทางการเงินมากเกินไป ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าในระยะยาว กองทัพอากาศเบลเยียมจะมีขีดความสามารถสูงขึ้น พร้อมรับบทบาทสำคัญทั้งในการป้องกันประเทศและการร่วมปฏิบัติการกับ NATO ดังนั้นพิธีในปี 2025 ที่แอริโซนาไม่ใช่เพียงการส่งมอบเครื่องบินหนึ่งลำ แต่มันคือการประกาศว่าเบลเยียมเลือกเดินหน้าสู่อนาคตขององค์การรบทางอากาศ แม้จะต้องจ่ายราคาที่สูงก็ตาม F-35 คือสัญลักษณ์ของพลังเทคโนโลยีและการบูรณาการระดับโลก แล้วคุณล่ะคิดว่าการที่ประเทศเล็กๆ อย่างเบลเยียมลงทุนมหาศาลในฝูงบิน F-35A จำนวนไม่มากนั้นคุ้มค่าหรือไม่ หรือควรนำเงินไปพัฒนาในด้านอื่นมากกว่า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพราะนี่คือประเด็นที่ยังคงถกเถียงกันทั่วโลก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ออกไปเพื่อให้เพื่อนๆที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีทางทหารได้รู้จัก GearHub แล้วเจอกันภารกิจหน้าที่นี่ ช่องของคุณสำหรับพลังและกลยุทธ์ คุณอยากให้ผมทำต่อด้วย 5 ชื่อคลิปแบบคลิกได้บวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ไหมครับ เข้าใจแล้วครับผมจะเปลี่ยนบทสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยยาวประมาณ 1,200 คำพร้อม hook 30 วินาทีเร็วๆ และ intro ช่อง GearHub โดยไม่ใส่หัวข้อเหมือนที่คุณขอไว้ ในโลกที่อำนาจทางอากาศไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยตัดสินผลการรบ แต่ยังเป็นตัวกำหนดทิศทางการเมืองโลก ทุกเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 มีค่ามากกว่ากำลังรบ มันคือสัญลักษณ์ของพันธมิตรเทคโนโลยีล้ำสมัยและการลงทุนมหาศาลวันนี้เราจะพาคุณไปสู่เหตุการณ์สำคัญของประเทศเบลเยียม เมื่อปี 2025 ได้มีการจัดพิธีส่งมอบเครื่องบิน F-35A ลำแรกในรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกาพิธีที่เปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพอากาศเบลเยียมอย่างสิ้นเชิง จับตาให้ดีเพราะในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้คุณจะได้เห็นทั้งรายละเอียดของงาน ราคาอันน่าทึ่งและผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ต่อยุโรปที่อาจทำให้คุณคาดไม่ถึง ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณสำรวจเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำที่สุด เครื่องบินขับไล่ยุคใหม่และรถถังที่กำหนดสนามรบแห่งอนาคต ถ้าคุณชื่นชอบพลังทางทหารและนวัตกรรมเชิงกลยุทธ์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยเพราะที่นี่คุณจะได้รับการวิเคราะห์เชิงลึกและข้อมูลที่คุณไม่